อ่า ทำกบทอดสมุนไพรกับท่านผู้ชม ใส่น้อยๆแล้ววะ <laughs>
แรง
เครื่องเร่มั้งเร่มั้งไม่รู้
ใส่ กระเทียมใส่ ผงชูรส เกลือ
อ๋อ
ถึงไอ้นี่ซีมิน ถึงไอ้ผักชีใบเลื่อยชีวรัง
อ๋อก็คือไว้แล้ว
ยามันข้าวเราว่ามันเลี้ยงบ่อปูนต้องกินอาหาร
อ๋อนี่กบเหลี่ยง
ครับ มัน ดับข้าวแล้วนี่กับผักชีใบเลื่อย ดูที่ขาดไม่ได้เลยคือผงชูรส
โอ้ยไปเลย
อันนั้น
ไปงวันนะ
อันนั้น เห็นเขาว่าไม่ให้ออกว่ะ
ไม่ยกเลย
อันนั้น
เอาปีใหม่นี้เราจะไม่ยกกันแล้ว
ครับไม่ออกไม่ออก
เรียกว่าเครื่องลุยได้ไหมใส่นี่เรื่อยเดียวนะ
อันนั้น
กิโลได้เดียว
กบนี่เดี๋ยว ประมาณโลเจ็ด
จะเป็นกบทอดสมุนไพรกับ
เขาเลี้ยงข้างบ้าน
สูตร น้ำกอกซิตี้ วันนี้ดังนั้นโดยกุ๊กทอกครับ
กบ สมุนไพรขี้เมา
เอากี่โมง
ขี้เมาตำ
ช่วงปลายปีเก่าตอนรับปีใหม่
ถึงปีล็อกก็เร็วครับ
ปีรับเร็ว
นั่นแหละ
ปีหลักจริงเลยขึ้น
อยากโกงไหม อ้วนก็ไม่ตัวถึงก็
<laughs> โอ้ เป็นน้ำมันเป็นน้ำเลยกับลงมาทุก
ครับมันถ้าว่าเป็น ห้องพม่าก็คือเนี่ยเพราะว่าตั้งปั๊บเลยว่าเพราะว่าออกข้าวๆเนี่ยเขาเอาขึ้นเลย
อ๋อ
ว่าข้าวๆกินทั้งน้ำมันเนี่ย
อ๋อประมาณก็จบกินน้ำมัน เอ๊ะแต่คนไทยก็กินกันน้ำมัน
นะครับ
เดี๋ยวเป็นน้ำได้เลยเว้ย
มาจากเวลานี่คุณจะมุ่ง
อืมคนนั้นเลย
ค่อยอ่อนๆคุณจะมุ่ง
อ๋อ
กรอบทีนี้พอตั้งมั้ง เพราะว่ากรอบได้ทีเลยเพราะว่าเด็กเลยปั๊บก็ไอ้ย้ำดีปีแห้งไม่ได้กำ ใช้ทั้งครัว
อ๋อ อืม
เพราะว่าดีปีกรอบก็เอาขึ้น
ครับครับครับ
มันคือเซ็ตกระบวนการ
อ๋อ
ครับสามารถเกมได้เลย
เอานี่เมนูกับแกล้มครับ
ครับกับเกมเนี่ย
<laughs>
กับข้าวมันก็มีแล้ว
รู้สึกเหมือนมันต่ำๆไม่กูดกันดีเนี่ย <laughs> นักไปขึ้นนะ
กับข้าวมีแล้วมีทั้งเกลือทั้งน้ำปลา อันนี้เกมไปก่อน
<laughs>
โอ้ไม่รับเลยเหรอถึงหมดเลย
นี่ช่วงปิดเทอม
เร็วตึงมันไม่หยุดนะ ตอนไหนว่า
นั่นนะ
ไม่รับกันบ้างเลย
ค่ายดีค่ายดีเนี่ยตอนเป็นร้านอาหารนี่ผมว่าผมมันนะ
อืมรวยครับผม รวยกำปีเลยนะ
แต่พอเปิดร้านเก็บเบี้ยผมว่าไม่ใช่นางเราครับ
มันเหมือนเดิม
ผมว่ารอบหน้าเราเปิดร้านแล้ว
<laughs> อ่า
เราจะขาย
เปิด เปิดตั้งแต่แล้ว
เราจะขายกับเกมติดโชคที่สุด
อืม ปีหน้าเปิดร่องรันวะ
เปิดเดี๋ยวนั่งวัวกับ เกม น้ำเกาะ
อ่าไปเลยร่องรันเปิดปลอมมาเลย
เราให้ลูกว่างมาอยู่นี่
อ๋อ <laughs> จะรับเลย <laughs> โอ้ใช้เวลาเลย
ผมมาถึงกระโมงหัวนี่เดี๋ยว
ใช้เวลา ถึงชั่วโมงเลยนะ
ครับ
นอนได้ตื่นเลยจ้ะ
ทำกินทำให้ดี
ไว้จิ้มโจตีนวดอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ เก๊กตึงมันไม่หยุดเลย
ไม่ได้กินกับไม่ได้กิน
เอออันนั้นไม่วิด เร็ว
เนี่ย ขยันขยันน้องเป็นคนขยันมาก
<laughs> ผักชีใบเลื่อยครับนี่ครับนี่คือผักชีฝรั่ง
เดี๋ยวก็เมื่อเช้า
นี่ลกควกครับ ลกควก
อะไร
ลกควก <laughs> เออ อ่าไม่
150
นี่ผ่านไปประมาณ20 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม ตัวประมาณครึ่งชั่วโมงไปตกบอก อันนี้เป็นไก่อะไรกบ
ครับ ทอด
ทอดสมุนไพรสูตรไก่
อ่า เป็นร้อยแหละ
น้ำมันก็ใช้น้ำมันมาลีครับท่านผู้ชม
จ้ะ อันนี้วิ่งเตือนมาเลยกัน
ดำปีเลย
มาทางเราแบบนี้ เราไม่เปิด
ตำเรือต่อไปตก
กันนี้ก็เล่เลยว่าเรื่องแดงได้ทีเลย
ครับ
ก็ใช้
เอาอยู่อ่ะ
ก็เรียกว่านี่ดีแดง
ที่เองเลย
ครับ
ผมก็เจอว่าลูกกุ้งมาเลยเห็นแดง
ดีแดงที่ส่วนข้าวหอม
ๆอยู่ เด็ก
กลัวทีนี้
เมนูนี้เด็กกินไม่ได้แล้วเนาะ ผมไม่เผ็ดแต่ว่านะ
มา
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
มันอยู่ใน
มันอยู่ใน แต่ก็อยากกินก็ หยิบเอาเองบีปี อันนี้ก็เรียกว่าทอดกรอบสมุนไพร กรอบสูตรไก่
พี่ต้องจำนั่น ตอนนี้ไม่ต้องเกี่ยว
ไก่เอาไปหลานนึงก็หายแล้วครับ
ครับตับเรือกับ
ตอดกบมาได้วัน2,000 โล
อย่า
ไม่อยู่ใกล้หน่อยเลยวะ
<laughs> ถ้าเจกันเม็ดไหนประมาณใจ
มันนี่ ได้ทีเห็นเริ่ม มาเลย
ได้
ครับ ใส่น้ำมันหน่อยสักเดียว อ่า ผ่านเดี๋ยวเอาติดลงก่อน
ได้ครับ อย่า เมนูอะไรกับวันนี้ มาเขียน ยกไป
โรยสักนิด
อันนี้ซอยผักชีฝรั่งครับ
ครับ
อย่า ครับ เดี๋ยว หยอกกรอบเลย
อืม
อยากมีท็อปปิ้งกันนะ
อ่ะ
กินในร้อยกินในเล่ครับท่านผู้ชม
กินได้เลย
ต่อเอง
ครับเพื่อ
กินได้ร้อยกินได้เลย
กินข้าววะผมว่า
นี่
ตกลงกันมันกับเกมเรา กับเกมกับข้าวนะ
ครับ
กับเกมเรา
เดี๋ยวข้าวเย็นแล้ว
กินกินมั่ง
ครับ
อือหือ
โอเคครับสวัสดีครับ ผมเรียบ
แต่แป๊กจังว่ากบนี่
อย่า
ไปซุป ลูกไข่
ไปเรื่อยไปเรื่อย
210 218
อืม อืมไป
อร่อย